สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูต้น Humle นะคะ ภาษาสวีเดนนะคะ ไม่เคยรู้นะคะ เป็นปลูกเป็นแบบปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ เนี่ย เห็นน้องแดงเขาทำน่ะนะ เขาว่ากินได้เป็น ผักไอ้นี่เขาเป็นสักๆได้จ้ะ แต่ว่ามันหนาม แต่ว่าสักๆแมนอีหลีนี่ เนี่ย แต่ว่า ภาษาสวีเดนก็เลยศึกษาดูค่ะ นี่ค่ะ เขาจะขึ้นในหน้าโวร์เขาจะเป็นเอ่อ เราดูช่องของฝรั่งด้วยนะคะ หลังจากที่ดูช่องของน้องแดงที่สเปนนะคะ นี่ค่ะ เขาจะขึ้น ใบเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ เขาว่าตำลึงฝรั่งวะสัน ตำลึงฝรั่ง เฝ้านานแล้วค่ะ ถามป้าป๋า ป้าป๋าบอกว่า บ่ฮู้ว่าสันถามว่ากินได้บ่นี่ ถามว่ากินได้บ่บ่บ่ฮู้ว่าสันเนี่ยเขาจะปีนขึ้นต้น ต้นซีเรียนนะคะ เห็นไหมคะ ชูช่อ อย่างสวยงาม จะพยายามช้าๆเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย Humle ค่ะ ภาษาสวีเดน ตอนไปตอนผ่านเยอรมันนะคะเขาปลูกเยอะมากเลย ตอนไปขี่มอไซค์ตอนหน้า summer นะคะ ปีที่แล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ยอดเขาเขาเขาจะขึ้นจะปีนขึ้นต้นนี้แหละค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบสงสารต้นนี้มาก เพราะเขาเกิดอยู่ต้น ต้นดอกไอ ซีเรียนนะคะซีเรียน สีขาวนี่ค่ะ จะมีอะไรที่รบกวนเขาเยอะเลย แต่เขาก็แก่ด้วยเห็นไหม เนี่ย ต้นเก่าแก่มาก สังเกตดูลายเขาเนี่ยต้นซีเรียน เป็นลายอย่างสีเลยค่ะ เนี่ย ก็พร้อมที่จะจากไปแต่ว่าก็มีกิ่งใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็แตกยังแตกดอกออกดอกออกผลสวยเหมือนเดิม นี่ค่ะ กะว่าจะเอาออกจากที่นี่นานแล้ว ไอ้ต้นดอกอันนี้น่ะเพราะป้าป๋าถามป้าป๋าว่ากินได้บ่ บ่ฮู้ว่าสั่นนี่ค่ะ เป็นดอกประมาณนี้เลยนะคะ ไม่เคยรู้เลยนะคะ เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูดอกเขาก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจ แต่ดูลักษณะเขาเหมือนมากเลย เขาพันเกี่ยวเกี่ยวเขาทำเบียร์นะคะ ต้นนี้นะศึกษาดูแล้ว เขาจะทำเบียร์ เอาไปทำเบียร์ปลูกที่เยอรมันเยอะมาก นี่ค่ะ ก็ดีใจนะคะว่าถ้ากินได้ก็คือดีใจเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเราก็จะได้มีผัก <laughs> ในสวนของเราเอง <laughs> นี่ค่ะ ขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ได้เคยดูแลเขาเลยเยอะมาก ไม่เคยดูแลเขาเลยจริงๆอะค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ สงสารต้นไม้เนี่ยตายไปแน่ตายครึ่ง แต่เขาก็ยังออกดอกอยู่งงอยู่ เอ้าเขาอยู่ได้ยังไงเนี่ย เห็นว่าตายไปเลยได้ค่ะนี่ แต่ว่าก็ยังเป็นดอกอย่างสวยงามอยู่นะคะ ก็งงเหมือนกัน นี่แหละค่ะ เลยพามานำเสนอวันนี้นะเป็นพืชที่ว่า <laughs> พูดตามตรง ไม่เคยสนใจเลยนะคะ พืชชนิดนี้ ต้นชนิดนี้นี่ เพราะเราไม่รู้จักเขาไงคะ เราก็เลยไม่เคยสนใจเขา แต่นี้ก็คงจะเริ่มมาสนใจแล้วค่ะ กะว่าจะขุดทิ้งด้วยซ้ำไปตอนแรก เขาจะเป็นสำหรับปลูกเบียร์นะคะ ปลูกทำเบียร์ เดี๋ยวจะบอกป้าป๋าซะละ ป้าป๋ากับบ่ฮู้จักค่ะ อันนี้ก็ต้น อันนี้รอเขาออกดอกแล้วก็จะตัดออกนะคะนี่ ต้น ต้นดอกไม้นี่ นี่ ให้เขาออกดอกแล้วก็จะตัดออกหาที่เกาะเบิ่งดู แง่เข้าไปเองนะคะนี่ นี่ เอามือเข้าไปเองในตรงเชือกเนี่ยสอดเข้าไป หาหมองขึ้นจนได้นะคะ เก่งๆ อ่า ศึกษาดูนะคะ ถ้าใช่ต้นนั้นจริงๆนะคะ แต่สังเกตเนี่ย สักๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่มีหนามนะคะ เป็นสักๆนี่ก็แมนนะคะ ตามที่หลายๆคนเขาบอก นี่ เป็นขนๆนะ ขนสักๆเห็นปะคะ ขนสักๆจับดูแต่ว่าไม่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 แข็งนะคะ ไม่ไม่ไม่แทงนะคะ แต่ว่าเป็นสักๆมือนะคะ ขนเขาประมาณนี้แหละค่ะแต่ดูใกล้ๆอีกอันนึง เอาละค่ะ ก็มานำเสนอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บไอ้ดอกไอ้ฟันสิงโตเต็มอยู่ค่ะ นี่เต็มเห็นปะคะ อยู่ในบ้านนี่ เพื่อนบ้านบ่มีความสุขดอกค่ะ เพราะว่าเต็มเลย เดี๋ยวจะจัดกำจัดต้นฟันฟันสิงโตก่อนด้วยค่ะเด้อ แต่ค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ ทุกๆคน ดูแลสุขภาพค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยอดสวยๆ เป็นตาแซบอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่เคยกินนะคะ เป็นตาแซบเป็นตาแซบ นะคะ